สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ คือการใช้ AI ช่วยเขียนงานเขียนต่างๆ เราจะลองมองลึกลงไปกว่าแค่พื้นฐานนะครับ ดูว่าจะใช้เครื่องมือพวกนี้ให้มัน work จริง ๆ ได้ยังไงให้มันฉลาดขึ้น
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่แบบทุกคนให้ความสนใจเยอะนะคะ AI เนี่ย เรื่องความเร็วหรือช่วยคิดไอเดียเริ่มต้นเนี่ยทำได้ดีมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายก็ยังไงก็ยังต้องให้คนเข้ามาดูมาขัดเกลาอยู่ดีนะคะ ทั้งเรื่องความถูกต้องความเหมาะสมกับงานนั้นๆ โดยเฉพาะเลย
ครับผม เราคงคุ้นๆชื่อพวก Large Language Models หรือ LLMs กันเนอะอย่าง GPT หรือ Gemini
ค่ะ คุ้นเคยกันดี
หลักการมันก็คือเรียนรู้จากข้อมูลเยอะๆ มากๆ แล้วก็เดาคำตอบไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
มันเลยสร้างประโยคที่ดูดีได้ แต่ไม่ได้แปลว่ามันเข้าใจจริง
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นเลย ข้อดีก็คือเร็ว ช่วยเราได้เวลาคิดอะไรไม่ออกจริงๆ
ๆ อืมอืม
แต่ข้อควรจำมาก ๆ เลยก็คือ มันอาจจะให้ข้อมูลผิด ๆ มาได้ หรือข้อมูลที่มันล้าสมัยไปแล้ว หรือบางทีก็ดูผิวเผินไปหน่อยค่ะ ขาดความลึกซึ้งจริง ๆ แล้วก็เรื่องอคติหรือ bias ก็อาจจะมีติดมาได้จากข้อมูลที่มันเรียนรู้มา
อันเนี้ยสำคัญ
ค่ะ ยังไงก็ต้องมีคนคอยเช็ค คอยตรวจสอบความจริงเสมอค่ะ
ทีนี้มาถึงหัวใจหลักที่หลายคนพูดถึงกันเยอะ คือการเขียน prompt หรือคำสั่งให้ AI นี่แหละครับ
ค่ะ ตัว prompt นี่สำคัญมาก
มันไม่ใช่แค่บอกว่าอยากได้อะไรเนาะแต่เหมือนต้องสื่อสารให้เคลียร์มากๆ เหมือนเรากำลังสั่งงานผู้ช่วยที่เก่งนะ แต่เขาต้องการทิศทางที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ ต้องมีทั้งบริบทพื้นฐานว่า AI ควรรู้อะไรบ้าง งานที่ให้ทำเนี่ยชัดเจนแค่ไหน คือให้ทำอะไรกันแน่
ครับ แล้วก็พวกข้อกำหนดอื่นๆ เช่น อยากได้ยาวเท่าไหร่ กลุ่มเป้าหมายคือใคร หรือแม้กระทั่งรูปแบบผลลัพธ์ที่อยากได้ครับ
แล้วพวกประเภท prompt ที่เราได้ยินบ่อยๆล่ะคะ อย่าง zero shot few shot chain of thought พวกนี้มันต่างกันยังไงในการใช้จริงครับ อ๋อ ค่ะ zero shot ก็คือ สั่งไปเลยตรงๆ ไม่ต้องมีตัวอย่าง อันนี้เหมาะกับงานง่ายๆทั่วไป
ครับผม
ส่วน few shot เนี่ย เราจะให้ตัวอย่างไปสัก 2-3 อัน เพื่อให้ AI พอจะจับทางได้ว่าเราอยากได้สไตล์ประมาณไหน อันนี้ก็จะช่วยให้ผลลัพธ์ตรงใจเรามากขึ้น
อืมอืม
แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ chain of thought ค่ะ คือการสั่งให้ AI แบบว่าคิดเป็นขั้นเป็นตอนก่อนนะ แล้วค่อยตอบ
อ๋อ ให้มันคิดก่อน
ใช่ค่ะ แม้แต่งานที่ไม่ซับซ้อนมากนะคะ การใช้เทคนิคนี้บางทีมันช่วยลดข้อผิดพลาดแปลก ๆ ที่ AI ชอบทำได้ เหมือนเราบังคับให้มันแสดงวิธีคิดออกมาก่อนจะให้คำตอบสุดท้ายค่ะ
โห น่าสนใจครับ เหมือนบีบให้มันมีเหตุมีผลมากขึ้นนิดนึง แล้วเทคนิคที่มัน Advance ขึ้นไปอีกล่ะครับ เช่น การกำหนดบทบาทให้ AI หรือว่าการควบคุมโครงสร้างเนื้อหามันช่วยได้จริงไหมครับ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ การบอกให้ AI สวมบทบาทไปเลย เช่น ให้คิดว่าตัวเองเป็นนักการตลาดดิจิทัลประสบการณ์ 15 ปีนะ อะไรแบบเนี้ย
ครับ
หรือกำหนดโครงสร้างชัดๆ อย่างใช้ H2 สำหรับหัวข้อหลักนะ แล้วก็ H3 สำหรับหัวข้อย่อย แบบนี้ค่ะ มันจะช่วยให้ผลลัพธ์ออกมาตรงตามที่เราวางแผนไว้มากขึ้นเยอะเลย ลดเวลาที่เราต้องมานั่งแก้ไปได้เยอะค่ะ
แสดงว่า prompt นี่ต้องปรับให้เข้ากับประเภทของงานเขียนที่เราอยากได้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ อย่างถ้าจะเขียนข่าวก็ต้องเน้นข้อมูล 5W1H ความถูกต้อง กระชับ เป็นกลางใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นบทความวิชาการก็ต้องเน้นโครงสร้างที่มันชัดเจน การให้เหตุผล การอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ
อืม
หรือถ้าเป็นคอนเทนต์การตลาด อันนี้ก็ต้องเน้นภาษาดึงดูดใจ โน้มน้าว มี call to action ชัดๆ การปรับ prompt ให้ตรงเป้าหมายนี่คือแบบสำคัญมากๆเลยค่ะ
พอได้เนื้อหาจาก AI มาแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการประเมินผลงานมันเนี่ยแหละครับ เราจะรู้ได้ไงว่างานที่ได้มามันดีพอแล้วจริง
ต้องดูหลายอย่างประกอบกันเลยค่ะ อันดับแรกสุดเลยก็คือ ความถูกต้องของข้อมูล อันนี้สำคัญที่สุด
ๆ ครับสำคัญมาก
แล้วก็ต้องดูว่าเนื้อหามันเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการสื่อสารด้วยไหม อ่านแล้วรู้เรื่องไหม ลื่นไหลหรือเปล่า โครงสร้างมันสมเหตุสมผลไหม น่าติดตามไหม
ไม่ใช่แค่ดู grammar ถูกอย่างเดียว
ไม่ใช่เลยค่ะ ต้องดูองค์รวมทั้งหมดเลย
แล้วถ้ามันยังไม่ค่อยดีล่ะครับ เราจะปรับปรุงมันยังไง การให้ feedback กับ AI มันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับ
การให้ feedback ที่เจาะจงก็ช่วยได้ระดับหนึ่งค่ะ เช่นบอกไปเลยว่า ส่วนที่ 2 นี่ยังขาดตัวอย่างนะ หรือลองปรับภาษาให้เป็นกันเองมากขึ้นหน่อย
อ๋อครับ
หรือบางทีอาจจะแบ่งงานให้ AI ทำทีละส่วนก็ได้ค่ะ เช่น ให้มันร่างโครงมาก่อนแล้วเราค่อยมาแก้ หรือให้มันช่วยขยายความทีละประเด็น
ครับผม
แต่ย้ำอีกครั้งนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ และห้ามข้ามเด็ดขาดคือ การตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ เพราะ AI มันสร้างข้อมูลที่ดูเหมือนจริงมาก ๆ แต่จริง ๆ แล้วผิดพลาดได้เสมอเลยค่ะ
ทรงพลังมาก ๆ นะครับ แต่คุณภาพสุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนใช้อยู่ดี ทั้งการสร้าง prompt ที่ดี การประเมินผล การปรับปรุงแก้ไข ขัดเกลาอย่างละเอียดรอบคอบ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในอนาคตที่ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย การที่เราเอาความเร็วของ AI มารวมกับการคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ ของมนุษย์เนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสารหรือสร้างความรู้ไปเลยก็ได้นะคะ อาจจะเกิดเป็นรูปแบบใหม่ ๆ ที่เรายังนึกไม่ถึงตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ